แอป INTREND สวัสดีครับ แอปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ลดปัญหานะครับ การโดนผู้รับเหมาทิ้งงานนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์โดนผู้ว่าจ้างไม่ชำระเงินส่วนที่คงค้างเอาไว้นะครับ ก็ตัวแอปพลิเคชันนะครับเป็นตัว demo นะครับทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆ หรือให้คุณลูกค้าได้ดูกันก่อนนะครับคร่าวๆในแอปก็จะมีคร่าวๆมีกฎมีข้อมูลลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็หน้าแรกของเราก็จะมีการสมัครสมาชิกนะฮะเป็นหาทีมงานก็คือหาช่างนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสมัครสมาชิกหา partner ก็คือ partner ก็คือช่างเนี่ยกรอกด้านขวานะครับ ช่างรับเหมาช่างติดสติ๊กเกอร์ ช่างทำป้าย ช่างทำ facade ช่างทุกอย่างกดด้านขวา ส่วนด้านซ้ายเป็นของผู้ว่าจ้างนะครับโอเคตัวแอปนะครับก็สามารถลงทะเบียนในลักษณะแบบนี้นะครับ น่าจะเสร็จประมาณต้นเดือนหน้าก็คือวันประมาณวันที่ 3 วันที่ 4 นะครับ เดือนเมษาถ้าเกิดว่าแอปผมเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงเดี๋ยวจะลงตัวจริงให้ดูนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับ สวัสดีครับ